ไปตรงนั้น
คนดู
เฮ้ยไม่มีเหรียญไอ้เบอร์สองชาไทยเยอะเลยนั่นน่ะสามสี่ตัวเลยถอยออกมาหนู
แล้วกำลังวิ่ง
เออวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
นี่
มันโคตรเยอะเลยนะครับผมใครเข้ามานะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะอ้าวไก่ที่เป็นพิมพ์มาไปไปต้มเลยอร่อยนะเอาไปต้มเลยนะอร่อยเฮ้ยพี่เอาเนี่ยเดี๋ยวพี่เอาไปต้มไก่เนี่ยเฮ้ยมันวิ่งลงมาแล้ว
โอ้ตกไม่โดน
ต้มไก่ก็มา
เฮ้ยจะจับจะจับมันไปต้มให้หมดเลยใครที่พิมพ์ไก่ๆนะ
อยู่แล้ว
stream เนี่ยจับมันไปต้มให้หมดเลย
โอ้ตะกี้หลุดตะกี้หลุด
เฮ้ยน้องโยนเกมว่ะน้อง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 อ้างว่าหลุดว่ะ
หลุดพี่จริง
เฮ้ยโยนเกมก็บอกว่าโยนเกมดิครับน้องชาย
ชาไทยหลุดเอง
ๆไม่โยน
เดี๋ยวชาไทยโยนเอง
โยน ไปเปิดคลังเฮ้ยใครอ่ะ
พี่พี่มีตัวจริงมีตัวอยู่ตรงตู้ชุบ
ไม่ไหวกับหลังหรอก เอ เค ล่างหัวไปดิเอ้ยซ้ำไม่ตายขนาดซ้ำยังไม่ตายอ่ะ เอ เค ต้องเปลี่ยนแล้วแหละ
เมาหลอนเมาหลอนเมาหลอน
สาไหวโฮอาลอ
แล้วจ้า
เอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับน้องตังสุดหล่อพี่มาแล้ว
อูวอ
ตังพี่โดนแบนอ่ะตัง stream ใน TikTok พี่โดนแบนอ่ะเพราะพี่รวยเลย
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
หน้า
โดนแบนตอนที่แบบพี่รวยเถียงกับพี่ไอ้ไม่ใช่พี่ดิไอ้ที่ที่ที่เถียงกับไอ้ไอ้วิวอ่ะโอ้โหจังหวะช็อตนั้นเลยที่เถียงกันอ่ะพี่โดนแบนว่าช็อตนั้นเลย ขอบคุณครับน้องตังหนึ่งพันดาวมังกรบอยบินหน้า stream แล้วขอบคุณครับฟูเดี๋ยวไปชุบไก่ก่อนเอ้ยไม่ใช่ชุบไก่สกัดเอ้ยถูกแล้ว
ไก่อะ
นะขอบคุณหนึ่งพันดาวน้องตังมาแล้วน้องตังเลิกงานแล้วสวัสดีครับน้องตังปักหมุดให้เลย
ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ไก่ที่ไหนพี่
ไก่น้องไก่
ไก่ต๊อกครับ
อืม
ไก่ต๊อกพี่
น้องก็บอกพี่ดิว่าไก่เล่นเกมไม่ได้น้องก็บอกพี่สิครับ
เออไก่เล่นเกมไม่ได้พี่ พี่ไก่บ้านพี่เล่นเกมได้เหรอ
เอ้า
โอ้วะ
อะไรอ่ะกูเป่ากูเป่าทีเดียวดาวเลยเอ้ยมึงมีเพื่อน
ไปละ
พี่พี่มา
ว่ะ
Unstoppable!
อ่าพี่ไหนเอ็มพีสี่ศูนย์นะ
น้องดูไว้น้องดูไว้ เอ็ม พี สี่ ศูนย์ระดับประเทศไทยเขาเล่นกันน้องจับตาดูสองตาแหกตาดูดีๆนะน้องมันจะตายพี่ไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ไหวกับพี่หรอก
อยู่ คนเดียว
แหกแล้วพี่
หลังมันเพื่อนแล้ว
มันไปทิ้งเพื่อน
มึงไปไหนอ่ะ โอ้ อันนี้ทักทายอะไรอ่ะอะไรอ่ะเราเราต้องเหลี่ยมนะเราต้องเหลี่ยมนะ
ตา
น้องพี่บอกแล้วว่าตาสองตาแหกดูน้องชายมันไม่ไหวกับพี่หรอกให้หัวแดงๆ
อ่า
Rampage!
ไปไปไปชุบชุบไก่สกัดไปก่อนชุบไก่สกัดก่อนเดี๋ยวชุบไก่สกัดไม่ได้ไม่ได้เกิดกันนะป้า
เอ๊ะพันห้าว่ะ ผมไก่ต๊อกผมไก่ต๊อก
เออไก่ต๊อกไปเองต้องยอมรับตัวเองดิว่าไก่ใช่ปะแต่ของพี่ไม่ยอมรับเว้ยของพี่ไม่ได้ไก่ไงพี่ไม่ยอมเออฮะ
พี่ไก่มาก พี่ไก่มาก พี่อะไก่มาก
ไอ้เหี้ยกูตึงขนาดนี้กูชุบมึงมาว่ากูไก่เหี้ยบ้าเปล่า
พี่ คนลงคนเยอะ
น้องชายมึงบ้าปะเนี่ย
หยาบอะพี่
พี่ตึงขนาดนี้
พี่คนพูดเยอะ
นะบอกเลยว่าต้องโดนทุกคนนะพี่ไม่เชื่อนะครับ
เออมีใครไปช่วยชาไทยบ้างไหมครับ
คือคำยุ่งคำหยาบแหละไม่โดนเว้ยในในต๊อกต๊อกอ่ะแต่ไปโดนคำที่แบบไอ้พวกเรื่องที่แบบเกี่ยวกับเรื่องเพศอ่ะเรื่อง น้องชายเราอะไรเงี้ยด่ากันช็อตนั่นแหละโดนเลย
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็รอเจ็ดวัน stream ในเพจรอเฮ้ยแล้วจะตายกันอย่างนี้ไม่ได้นะคนดู
เขียนให้
มันไม่ดาวอ่ะล่ะ
หนูชุบได้หนูชุบได้
น้อง
แล้วน้องไปยิงให้มันดาววะ
โอ้มันรุมอะพี่
สวัสดีพี่ชายสวัสดีครับเอฟซีจากสปปลาวสวัสดีเด้อสวัสดี
ถอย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 
เอฟ ซี จากสปปลาวเด้
ทำไมเกมหนูแหลกจังวะ
อ เออ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ชุบมาเหมือนไม่ได้ชุบอะ
ไป ได้ชุบคนเดียวอ่ะไปละ พี่ชายเล่นพี่ชายเล่นได้ไหมเล่นได้ครับใครจะเล่นกดเลขห้องมาเลย
ไปเบอร์
นะตึงตึงแทบตายสุดท้ายด่าไก่นะเออทั้งชุบทั้งอะไรเนาะแต่ว่าพี่ไก่อีกเหรอ
ตามไปแล้ว ผมไม่ได้ว่าผมแค่พูด
เกมหนูฝากบอก
อ๋อเมื่อกี้ เมื่อเมื่อกี้อะไรอ่ะเมื่อกี้มันใครพูดอ่ะแมวตัวไหนมันพูดวะ
พี่เจมหนูฝากบอกคนใน
จริงมัน
stream พี่หน่อยนะ
ลา
หนูก็พูดเลยค่ะหนูหนูก็พูดเลยหนูก็พูดเลยค่ะ
ใครที่บอกว่าชาไทยเกมชาไทยตกนะ
หนูไม่ต้องฝากบอกพี่อะหนูพูดเลยหนูพูดเลยตอนนี้
ชาไทยตกนะใครบอกว่า
หนูกรี๊ดมันออกมาหนูระบายมันออกมาหนูกรี๊ดมันออกมาหนู หนูระบายมันออกมาเลยค่ะ
กินไม่ได้ กินไม่ได้
เฮ้ยแล้วทำไมคนมันเยอะจังวะ
กูตกน้ำไอชิบหาย
หายตัว
เสียชีวิต
มีแต่คนโยนเกมว่ะ เฮ้ย
ขอโทษได้ไหมล่ะ
ตกน้ำตาย
เฮ้ยเบาเบา ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย skill เจาะไอ้วอโอ้ทีมแม่งตายไม่พักเลยพี่ไม่ไม่รู้จะเอาเหรียญไหนมาชุบพวกเองแล้ว
ชาไทยขอโทษ
นะพี่หอยสั่งเลยเมื่อคืนอ่ะใช่ใช่ที่ที่เถียงกับที่เถียงกับพี่รวยอ่ะช็อตนั้นเลยช็อตนั้นเลยช็อตนั้นเลยช็อตเดียวเลยนะฮะ
เตะทำไม
นะต้องหยุมหัวแล้วแหละนะครับผมนะวิกระจูมาด้วยล่ะเอ้ยกระจูมาเอ้าคุณสาวมาน้องไรแคนมาด้วยล่ะ เมื่อกี้เป็นไหนแล้วนะครับ supporter ของคอตตี้มาครับน้องตังมาเล่นเกมกันตังมามามาขายขำมันดีกว่าตังมาเร็วน้องชายคนดูกดไลค์ให้เม้นหนึ่งพันดาวจากน้องตังหน่อยนะอาหลังขอคนละหนึ่งไลค์ครับนี่ไงน้องตังกูมาละนี่ไงน้องตังกูมาละนี่มาละน้องตังอ่ะพี่ปักหมุดไว้ให้แล้วกดไลค์ให้น้องตังหน่อยครับน้องตังเพิ่งเลิกงานหรือเพิ่งว่างมาแล้ว นะ
สวัสดีครับฟู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสาว
สวัสดีครับฟู่
สวัสดีพี่โดนช็อตนั่นแหละช็อตที่แบบพี่รวยเถียงกับไอ้วิวอ่ะไอ้ช็อตเดียวเลยช็อตนั้นแหละที่มันมีคำว่าคุยคุยเลยอ่ะ
ไม่มัน <coughs> มันก็เป็นเรื่องปกติพี่เป็นเรื่องปกติเพราะว่า
พี่โดนเลย <laughs>
คนโดนทุกคน
โดนทุกคนได้กันทุกคน
โดนกันทั่วหน้า มันถ้าถ้าไม่มีถ้าไม่โดนอ่ะมันแปลกพี่
ใช่
แต่พี่เนี่ยโดนช้ากว่าเพื่อนเลย
<laughs> แต่ก็โดนอ่ะ <laughs> แต่ก็โดน
ใช่แต่ก็โดน
ไม่รอดอ่ะ กระจูครับเปิดไมค์ได้ไหมครับกระจู
เปิดแล้วพี่
เอ้ยชื่อเล่นชื่อเองชื่อชื่ออะไรนะเอาเอาชื่อเล่นในชื่ออะไรนะ
ชื่อแหวน
ชื่อแหวนเหรอ
ใช่
อ๋อน้องอยากโดนหลอกเออไม่ใช่ขออภัยเฮ้ยไอ้หวัง
เอ้ยแล้วมายืนยืนผิดที่ป่ะนี่ผมมายืนผิดที่แน่เลยว่ะ
อืมเอา damage ไปก่อน ไอ้หวังเปิดไมค์ได้ไหมเนี่ยมึงเงียบกริบเลยกูเตะออกแล้วเนี่ย เฮ้ย นี่น้องรวยน้องรวยมือมือขวาพี่มือขวาพี่เลยคนเนี้ยมือขวาพี่เลย
เปิดทุกเกม
ถ้าเห็น ไอ ดี พี่ on อ่ะถ้าไม่ไม่ได้ stream นะคือแม่งมัน on นี่แหละมัน on ไอ ดี พี่
อ๋อผม เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อคืนผมก็คิดว่าพี่ไม่ได้ออนเพราะเห็นพี่ไม่ได้เชิญลงเฟซนะ
เนี่ยไอเนี่ยมันเข้ามาเล่นสี่สี่พี่มาเล่นสี่สี่ของพี่เล่นแรงใหญ่มาเล่นสี่สี่มือขวา
เออ
ไม่ไม่หมายถึงว่าหมายถึงว่าหมายถึงว่าเมื่อคืนไงตอนนี้เชิญไปน่ะ
พี่ เมื่อคืนนี้ พี่ออกตอนไหนวะพี่ออก
ที่เราเล่น
เอา
เกือบตี
กันนะ
แกแล้วเนี่ย
สองเลย
ไม่ที่เราเล่นกันนะ
อ๋อเออก็พี่เองนะพี่เองนะพี่เองพี่เล่นเอง
ไม่หมายถึงว่าคิดว่าไม่ใช่พี่ไงผมก็เลยเชิญแบบว่าสุ่มๆดู
อ๋อ เออพี่เองพี่เอง
สี่ผมจะเอาแกได้ได้
ใช่หรือเปล่า โหเสียงแบบใจฟูเลยอ่ะเสียงใครใจฟูเสียงน้องตังเหรอน้องตังเขามีเมียแล้วน้องตังเขามีแฟนแล้วอย่าไปยุ่งกับน้องเขาน้องตังเขามีแฟนแล้วเองจะเอาทุกคนไม่ได้นะแพลว
เดี๋ยวป้ายมันป้ายมันสด เฮ้ย อะไรอะอะ
ใช่ไหมครับแหวน ใช่ไหมครับแหวนคนสวย
ใช่ค่ะ
แหวนแหวนแหวนถ้าถ้าเห็นไอดีพี่เล่นนะแล้วไม่ใช่พี่นะถ้าเป็นไอหวังเล่นนะเองอย่าไปตามไปเคิร์ฟมันนะไอเนี่ย
โอเคพี่
อะไร
มันเอาหมดไอเนี่ยไม่คำคำมาพอดไปหางนะบักฮาเนี่ยอย่าไปเอามันนะ
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะโอ้โห
คัน
ก็ตัก
ก็หลังบน
หลังไม่หายเลย
ตะเกียบอะ
นี้เลยเหรอ
พี่หลังผมนี่แบบ
มันนี่ไงมันมันยังมันยังแบบยังไม่ตกสะเก็ดแบบเต็มที่ไงมันยังไม่ตกสะเก็ดแบบเต็มที่นะ อะไรเนี่ยพี่อะไรหัวใจหน่อยอะไรเนี่ยน้องชายน้องสาวน้องสาวพิมพ์ภาษาไทยมาใหม่หน่อย
พี่ย้ำเลย
มันยังไม่ตกสะเก็ด
เพราะว่าไม่จะได้
ไม่ได้กินตับแมวนะ
ไม่จะได้จะได้คำ
มันยังไม่ตกสะเก็ดมากนะสวัสดีครับพี่จิมสวัสดีครับมาร์คสวัสดีครับสวัสดีครับว่าไงครับ
พี่หลัง มี คอยบอกว่า
ไอ้เตอร์จุดแม่
ธงอ่ะ
อะไรนะ
ปัก
ไม่เองก็ตกอ่ะเน็ตเองเป็นเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยเน็ตกูหรือเน็ตตังวะเนี่ย นะไม่ใช่ไม่ใช่แค่พูดถึงเสียงเฉยๆอ๋อ เสียงอ๋อเสียงหล่อใช่ไหมเสียงหล่ออุ้ยลุง ธรรมดาแหละ นะบอกผมหน่อยพี่บอกผมหน่อยเรียกว่าผมแฟนอ่ะวุ่นวายมากคืออะไรอ่ะใครบอกน้องแฟนอะไรน้องอันนั้นหรือเปล่าน้องอานนท์หรือเปล่า นะสวัสดีพี่สวัสดีครับ เอฟ ซี จากสปปลาว ไอ้ตังตังพี่เองว่าอะไรนะเองเน็ตกระตุกอ่ะเมื่อกี้เองว่าอะไรนะ
ผมจะถามว่าไอ้ปักธงจะเข้าเหรอ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้
ปักธงแคนอ๋อต้องไปแข่งต้องไป
ไม่
อย่างมี
แข่งเหรอ
ไม่ไม่ ปักธงจริงๆอะพี่
โอ้ยอันนี้ไม่รู้ว่ะพี่ไม่มีข้อมูลเลยว่ะเนี่ย อันนี้พี่ไม่มีข้อมูลเลย
เห็นพี่ชายพี่รวยผมบอกว่ามันจะเข้า
ไม่ไม่ไม่แล้ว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 ที่ผมถามไปว่าปัก
แล้วเองไปแล้วเองไปเชื่อพี่รวยเหรอ
ไม่อันนี้พี่รวยเขาพูดจริงพี่อันนี้อัน
เอ้านกไม่มี
หรอ
นี้อันนี้คุยกันนอกรอบ
อ๋อไอ้นกไม่มีจริงไหม
นกไม่มีจริง เออแล้วปักธงแกนี่มันยังไม่ได้ติดเลยปะ
มันมามันมาปีละครั้งหรือสองปีครั้งนี่แหละ
เห็นพี่รวยบอกว่าเขาบอกว่า
โอ้
พี่รวยพี่รวยแกไปร้านเติมเพชรไงพี่แล้วพี่รวยแกบอกว่าไอ้
คุยกับใครวะเนี่ย
ไอ้มันจะเข้าเพราะว่ามันคนคนเขาดองเพชรกันแล้วอะ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าถ้าช่วงปักธงมาเนี่ยคือว่าเพชรมันจะราคาขึ้นไงเขาเลยดองเพชรกัน
ไม่รู้อ่ะ อาจจะใช่ก็ได้ว่ะพี่ว่า อะไรก็ไม่แน่อ่ะเกม
พี่จิมผมรอปักธงเลยพี่
Free Fire
พี่จิมพี่ตัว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 
แม่งปืนมัน เต็มเลยเนี่ยมีแต่
เอาพี่
อาร์ พี จี เนี่ยไม่มีปืนเลยฮะเอ้าแล้วมึงทำอะไรอ่ะ
หน้าพี่อะพี่จิม
เฮ้ยเมื่อกี้มีตี
เอาพี่เรา
ครับ
พี่รวยเล่นนะ
ซ้อนไว้ขนาดนี้ซ้อนไว้ขนาดนี้ต้องเป็นใครบอกไปบอกไป
เขาเติม เพชรเขาไว้ให้หน่อย
ได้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 
ห้าหมื่นเพชร
อยู่บ้าน L มีอยู่บ้าน L มี
ห้าหมื่น
บอกไปซ้อน
บนบ้านโรงพยาบาลก็มี
เติมไว้เป็นแสนนะเติมเติมไว้เป็นแสน
บนบ้านมีบนบ้านบนบ้านมีบนบนบ้านมีบนบ้านมี
ยิงมาดิแพลวแพลวแพลวแล้วท่านแหวน
บนบ้านมีตัวเนี่ยใช่ปะ
เมื่อกี้ใช่ถอดเสื้อผู้ชาย
แหวนหน้าแหวนแล้วน่ะ
ไปไหนแล้ววะ
ใบให้ละใบให้ละ
ดาวพี่ดาวดาว
ถอดเสื้อปะ ไม่ใช่ถอดถอดเสื้อป่ะน่ะตัวที่ยิงดาวเมื่อกี้
ไม่ไม่ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงตัวผู้หญิง